สนับสนุนการหลั่นล้าโดย วุฒิศักดิ์คลินิก เพราะความสวยรอไม่ได้ ไปเพชรบุรีครั้งใด อย่าลืมแวะไปแม่กิมหลัง
ไป สวัสดีครับอุ้ย นี่แกล้งหรือเปล่าครับไม่ได้แกล้งนะฮะไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ มาถึงเอาร่มกระแทกหัวเลยนะฮะ พอดีผมจองที่พักที่นี่ไว้นะครับผมแต่ว่ามาถึงแล้วเห็นแบบมีสวนผลไม้เยอะแยะมากมายเลยฮะ ก็คือว่าก่อนนี้จะไปกินข้าวเย็นกันอะ อยากกินผลไม้
ได้ค่ะเชิญตามสบาย
ล้างปาก ได้เหรอ
ค่ะค่ะ
เดินเก็บได้เลยตามสบายเลยเหรอฮะ
ค่ะตามสบายเลยค่ะ
อุ้ยดีดีงั้นเดี๋ยวก่อนที่แสงพระอาทิตย์จะล่วงตกดินแล้วเราจะมองไม่เห็นผลไม้ผมขออนุญาตก่อนเลยนะฮะ
ค่ะค่ะ
รบกวนพี่เตรียมอาหารเตรียมห้องพักไว้ให้ผมเลยนะ
ค่ะ
และที่สำคัญสุนัขพามาได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอเคครับไปคุณผู้ชมไปเก็บผลไม้กินฟรีกัน ข้อหาเอาร่มกระแทกหัวผมนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เร็ว ไปแล้วไป แก้วมังกร ลันลามาเก็บผลไม้กันนะคะวันนี้ แก้วมังกร That is the Dragon Ball แก้วมังกรลักษณะที่จะเก็บได้คือขอให้เป็นสีแดงๆชมพูชมพูอย่างนี้นะครับ ว้าย เป็นรู เป็นแผลด้วยเดี๋ยวเราเก็บเขาไปรักษาดีกว่านะอ๋อแสดงว่าลักษณะของผลไม้ที่นี่นะครับผมก็จะไม่มีสารเคมี เลยมีแบบว่ารอยแผลตามธรรมชาติเนื่องจากนกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมารับประทานไปนั่นเองนะครับผมไปเดี๋ยวเราเก็บเขาไปรับประทานกันดีกว่านะฮะ อ๋อครับตัดแล้วโยะ โยะอ่อนย้อนเอาลูกหนูด้วยไหม เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะไป อันนี้นะครับผม สวยมากคุณผู้ชมลูกนี้ไม่รอดครับเดี๋ยวเราตัดอันนี้ทิ้งก่อนนะฮะ ชึบ ชึบเฮ้ยอะไรวะ ชึบ ชึบโอ้โหแก้วมังกร นี่ทิ่มหน้าเลยนะฮะต้องระวังนิดนึงนะครับผมสำหรับต้นแก้วมังกรที่นี่ลักษณะของลำต้นเขาจะมีหนามด้วยนะฮะคล้ายๆตะบองเพชรนะครับผม อาจเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดเดินไม่ระวังผิดพลาดอะไรเงี้ยนะมันจะชนเงี้ยอ๋อแล้วเจ็บเงี้ย แก้วมังกร เรียบร้อยไม่เหลือคนไม่ได้กิน สุนัขรับประทานนะ แสดงว่าอร่อยจริงเพราะว่าสุนัขรับประทานฮะ หืม หืม หืม
แม่ให้มา
จูนี่ โคตรตะกะเลยอะ อึบอึบอึบดึงไว้พี่เก่งพี่ยุงดึงไว้ตัวลอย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 เขี่ยมือเขี่ยด้วยมือเขี่ยแล้วมือเขี่ยมือเขี่ยดึงตัวลอยเลยพี่ดึงตัวลอยเลยอร่อยอร่อยแล้ว พอแบ่งกันกิน พอแล้วปากชมพูเลยทีเดียว ไปดูอะไรพอกินได้บ้าง มะม่วงนะ นี่ฮะจูเนียร์ก็ตามผมได้สบายแล้วเชื่องเธอทันทีนะหลังจากให้แก้วมังกรไปนะฮะ เราไปดูลูกมะม่วงกัน อันตรายจริงๆนะฮะสำหรับสุนัขตัวนี้นะฮะ เผลอไม่ได้นะครับ ว้าว โช This is the mango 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 ไม่เอาชอบ Dragon Ball This is the Dragon Ball ฟืบฟืบคุณผู้ชม ใหญ่จริงๆนะฮะนี่ถ้าอยู่ในกรุงเทพก็ โลตั้งหลายบาทนะ นี่จูเนียร์นี่จูเนียร์เร็ว จูเนียร์จูเนียร์นี่อร่อยจูเนียร์จูเนียร์ เหนื่อยจริงๆเลยคุณผู้ชมสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอย่าไปยุ่งเลยในการถ่ายทำเนี่ย โอ้ต้นนี้เต็มเลยวันนี้เร็วพี่รบกวนเก็บมะเฟืองให้หน่อยสิ ใช้แรงงานเด็ก นะ อุ้ย พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ มันยังไม่ค่อยแดงดีใช่ไหมฮะต้องรออีกหน่อยใช่ไหมครับผม มีแรงถือตะกร้าไหมเนี่ยถามจริงตัวขนาดนี้ให้กินโปรตีนบ้างนะฮะรับนะ1 2 3ฮึบ อุ้ยหนามหนาม โอ้ย มีหนามด้วยเหรอ มะม่วงนะครับผมจูเนียร์ไปไหนเนี่ยฮะโอ้ย มะม่วงมันทำร้ายผมนะฮะคุณผู้ชม1 2 3เอา ตัดไปเก็บยังไงโอ้ยนั่นนิ้วพี่ ฮึบได้แล้วสตอนะฮะรู้ป่ะกรุงเทพขายไงขายเม็ดละ7 บาทนะเนี่ย รู้ป่ะฝักเนี่ยได้ตั้งกี่บาทแล้วเนี่ยขายได้เป็นร้อยเลยเนี่ย เชื่อป่ะ เชื่อเนาะเอาไปขายที่กรุงเทพวันหลังเก็บไปขายที่กรุงเทพนะพอยังเนี่ยคืนนี้นี่เราได้เป็นพันแล้วนะเนี่ยเม็ดละ7 บาทเนี่ย อะไร สวัสดีครับเก็บสตออยู่นะเดี๋ยวผมมารีบไปขายนะครับผมรอแป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยเม็ดละ7 บาทผมได้เป็นพวงเลยคุณเตรียมเงินไว้ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะฮะหมดต้นนี้พอดีครับขอบคุณครับ โทรมาสั่งสตอครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับผมมีความสุขมากเลยนะครับมันไม่เหมือนการมาเที่ยวเลยนะมันเหมือนการมาบ้านพักกลางสวนของตัวเองนะครับผมมาแล้วมีความสุขจริงๆฮะกับบ้านสวนอินทนนท์นะครับผม และแล้วเมนูอาหารเย็นสำหรับที่บ้านสวนอินทนนท์แห่งนี้ก็ครบแล้วใช่ไหมครับผมคุณน้องพี่ไม่ตักให้น้องก็กินกันแต่ข้าวเปล่าเนาะ ตักได้เลยครับเต็มที่ฮะ